สวัสดีครับผมวันนี้ผมเองกับตันกับเกม Free Fire มีเสียงนิดนึงแล้วกันนะครับ โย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 นี่ผมเพิ่งไปไม่ได้เรียกว่าเติมนะครับ ผมเพิ่งได้รับฟรีแล้วก็น้องกลับมาครับ กลับมาเนี่ยเจ้านาย โอเค เกมนี้ผมว่าน่าจะเล่นได้ฟรีๆไม่ไม่ได้หมายถึงฟรีๆหมายถึงเล่นได้เยอะอยู่นะ แป๊บ ออกจากด่านได้ไหม มีของมาให้ด้วยนะครับ เฮ้ยเปิดเฮ้ยได้ของ ของฟรีมาหนึ่งอันแต่มันโคตรกากกระจอกมาก ได้สิบบาทนี่นะ สิบบาทเท่ากับกาก คือตอนจบมันจะได้เศษใช่ไหมเศษก็ไปแลกได้ก็ จี จี ครับผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ใช่ครับ จี จี ใครที่อยากจะเล่นก็ลองเล่นกันได้นะครับ เกมนี้ก็ โหลดฟรี ไม่คิดค่าเสียเงินนะครับยกเว้นในเกมเท่านั้นนะนะ ที่เสียเงินทั้งเพลย์ ไม่มีอะไรที่ไม่เสียเงินแล้วนะครับ เกมเนี้ย ตอนนี้มีคนหลายคนที่ตายไป เอ้ย นี่ผมก็ทรมานเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเล่นแล้วก็ ตายแทบจะทุกครั้งเลยแล้วมั้ง ผมขออนุญาตบินมาก่อนนะครับเพื่อความชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า ผมจะบินดีผมจะมาทันไหม ผมดึง เชือกละ เดี๋ยวไปไปที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฆ่าไอ้คนที่มันลงตัวลงมากับผมแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นทีวานะครับทีวาร่างอะไรเนี่ย ที่ผมจะเอา skin ปลาฉลามแต่ผมไม่เอามันน่ารักเกิน ผมก็เลยเอา skin นี้มา เท่ ที่ผมกาจะอัด พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจาก ผมต้องไปนั้นด้วยไปเล่นเกม Cat Quest ในวันนี้สอง part แล้วไงขอพักบ้างก็ผมก็เลยมาเล่นเกมนี้เพราะว่ามีของฟรีผมมาเล่นเกมนี้เป็นการพัก ส่วนตัวแล้วก็หัวเราะมันส่วนตัวนะ ผมค้นพบแล้วว่า อันนี้มันกระจอก โอ้ผมมีคนผมเจอคนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของเก็บของก่อน ผมเจอคนครับเมื่อกี้ ในในตรงนู้นนะแถวนู้นนะครับ บล็อก บล็อกทอล์ก episode สองอะไรก็ไม่รู้ดาอะไรสักอย่างไม่รู้ไปสนใจครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น cap box นะ cap box เนี่ยจะดีนะ สำหรับการอัดช่วงนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดการอัดปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง น่าจะไม่ดีแล้วล่ะ ตอนเดือนกุมภานะ ก็คืออุ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ตาย เอาอย่างน้อยก็ยังดีกว่า ให้มันรูทของได้เก่งอ่ะ ยอดคลิปนี้เดี๋ยวผมไปนั้นละ ยอดคลิปนี้ผมไปเล่นชิวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็อัดคลิปเกมอื่นนะนะ เกมนี้ผมต้องพักด้วย ไม่ใช่อัดเกมนี้อย่างเดียวแล้วแล้วก็เล่นเกมนี้โคตรเยอะเลย เฮ้ย ขอบคุณเพื่อน นายเป็นกำลังใจให้เรามากเลยอ่ะ ขอบคุณ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้นี่ไง สี่สิบสวมใส่ครับ โอ้ย ขอบคุณมากเพื่อน มันสุดน่ารัก ได้เลยมาสีฟ้า ไม่ ทำไมต้องเป็นสีม่วงอันนึงด้วย ขอ อีกอันนึง ได้อะไร ได้อะไรมา สีฟ้าโคตรกาก ผมต้องการสีที่มันดีๆ สีฟ้ากาก ไม่อยากได้ด้วยซ้ำ เอาล่ะ ตอนนี้เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือหกชิ้นครับ เราก็จะได้ นี่ skin เจ้าหมอนี่มานะครับ ไม่น่าซื้อของเท่ๆเมื่อกี้เลย แต่ไม่เป็นไร ซื้อไปเพื่อความชื่นชอบแล้วกันนะ นี่แต่งตัว เอาละ เอาไปเปนะครับ เป คอลเลคชั่น บูยา ไม่ มีตาสัญลักษณ์ อ่า ใช้อยู่ครับ ลัคกี้ครอยแล้วกันนะ มา เปิด กาครับ หินแปลก ประหลาด ผมอะไรทำอะไรไม่ได้อะ ผมเป็นล่น ล่นล่น บอย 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 นี่ชุดระดับ S เลย ถ้าเกิดเป็น ตัวละครแล้วเรียกเป็นผู้หญิงอะ
No crime music, protect those you love. No crime.
อ่ะ คือมันใช้ได้เฉพาะไอ้ตัวนี้ <laughs> ใช้ได้เฉพาะไอ้ตัวนี้ ทีวา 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 ทีวาโคตรโกยอะไรเนี่ย ทีวา ไม่ ทีวา ทีวาโคตรกากเลยตอนนี้ ทีวารู้สึก โอ้ใจเกเร <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เงาเจ้านาย มา โอ้ฉลองฉลอง ตาสุดท้ายแล้วกันไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วจะไปดูคลิปวิดีโอของคนอื่นละ ไปกันต่อคลิปอ่ะ โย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 เกเร เกเร เกเร ยกหัวเด็กคนดี มันจะเป็นอะไรไปล่ะครับก็แค่ของดีๆไม่ใช่ เรื่องไงอะไฮ ว้าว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 เว ว้าวโซ ว้าวโซโซ ว้าว ว้าวว้าว When I so away, way, way, no, no, no,
สู้ สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
no, so, so, no, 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 so, so, no, no. ผมชอบลงที่พีคมากกว่าลงที่ไหนเลยครับ แน่นอนครับด่านนี้ด่านสุดท้ายถ้าเกิดผมตายคือจบเกมครับ ที่จริงเพราะผมแถมให้ด้วยแหละ เจ้านายเราควรจะไปที่ไหนกันดีกลับมาไม่ต้องห่วงหรอกเรามาที่พีคกันอีกแล้ว นี่ทำไมเราต้องมาที่พีคอ่ะก็ที่นี่มันฟ้าไม่เก่งนะดิ ที่จริงที่นี่มันฟาร์มไม่ค่อยเก่งนะครับเจ้านายเอออืมแล้วว่าฉันจะใช้ ที่นี่เป็นที่ที่สงบอยู่นิดหน่อยนะแต่มันก็ไม่ได้สงบตลอดเวลา จะมาที่นี่ทำไมล่ะครับเจ้านาย ก็มาหาของอะไรพวกนี้นะ ระเบิดมือโอ้ยขอบคุณมาก โอเค let's go let's go อะไรเจ้านายอุ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้โลน ไอ้โลน attack อุ้ยไอ้ไอ้โลนไอ้โลน attack อุ้ยไอ้โลน attack เอื้อตาย ไม่ต้องโทษผมนะครับผมกาก บอกกันซึ่งๆอย่างนี้เลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับอยากจะให้มี Free Fire part ห้าหรือ part หก part เจ็ด part แปดก็กดไลค์ด้วยนะ เอ๊ะ ไม่สามารถเลือก rank ได้ โอ้ ขอโทษนะเพื่อนเอาล่ะใครชอบบามเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดดูก่อนมีอะไรให้ใช้บ้างไหม It's my no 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 รับเศษได้อีก ส่งของขวัญให้คุณหนึ่งอัน กล่องชิ้นส่วน อยากได้แล้วครับ โอ้ยอยากได้แล้วอ่ะ เจเซบาเดวาโดนาโกนาโกโกใจ อืม อันนี้เขาบอกว่าในโหมด สี่ วี สี่ ปัจจุบันราคาที่ถูกต้องของ Desert Eagle คือเท่าไหร่ สักครู่ครับผม โอเค เริ่มกันที่ แปดร้อย ครับไป้า ได้ ฮะ อ่า ได้ฮะ เฮ้ย สองอันเอง ก็จะเลเวลสี่แล้วครับ ถ้าเลเวลสี่นี่ก็จะดีมาก โอ้ มีอันนี้ด้วย คือมีแบบ อ่า ถ้าเกิดไปนานๆก็จะได้ห้าร้อยใช่ไหม อู้ แต่มันเยอะนะ ไม่ไม่ โอเค บาย